สวัสดีครับพ้อกับอ้ายเด่นครับมื้อนี้เฮาสิพามาชิม บักสีดาหงเป่าสือครับที่เฮาปลูกไปประมาณ9เดือนครับ นี่ครับมาเบิ่งครับต้น นะครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ ต้นบักสีดาหงเป่าสือครับจะมี อันนี้ปลูก9เดือนครับ ต้นนี้ใหญ่เติบแล้ว ขยับไปทางผลเล็กน้อยครับ มันสิใหญ่กว่ากิมจูนะครับกิมจูของเฮา นี่ต้นมันใหญ่ปานใด แต่มื้อนี้งาหักครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาซิมครับ งามันหักครับเอาไว้2หน่วย ตามความจริงไม่ต้องเอาไว้หลายก็ได้ครับแต่ก็เสียดายครับ เสียดายหมากมันครับ หมากดอกมันหลาย ก็บ่เป็นหยังครับตัดออกนี่ก็สิตัดเดี๋ยวข้ามใหม่มาค้ำครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาซิมครับ มาซิม มานั่งซิมกันเลย บักสีดาหงเป่าสือเป็นบักสีดา ที่ข้างในเป็นใจสีแดงนะครับ ข้างในเป็นใจสีแดง กินได้เลยครับเพราะว่า สวนเฮาบ่ได้ใส่ยาอหย่างเลยครับเป็น มีระบบน้ำแล้วก็ใส่เป็นปุ๋ย คอกนะครับ ซิมรสชาติครับ มันสีแดงครับ อันนี้รสชาติดีนะครับนี่มีความแดงอยู่น่าจะ 70% นะครับ ถ้ามันแก่หรือสุกกว่านี้มันจะแดง แดงกว่านี้ครับ ตอนนี้แซ่บ มีรสชาติกรอบครับ กรอบรสชาติออก แห้งๆหรอครับเปรี้ยวหวานครับ สีบ่จืดครับรสชาติจี๊ดจ๊าดกว่า บักซีดาทั่วไปครับ ต้นพันธุ์นี่ตอนผมซื้อ ต้นละ350ครับ ถือว่าเป็น บักซีดาที่กำลัง มีความนิยมในการปลูกตอนนี้ครับต้นพันธุ์กับแพงแน่ครับ
มันไม่ค่อยเห็น
แดงครับ เนื้อใหญ่
สีในกล้องมันจืด
แต่ก่อนนี่
แต่สีจริงมันจะเข้ม
อ๋อในกล้องอาจจะจืดเนี่ยครับแต่ว่า ของจริงนี่เค็มนะครับ สีแดง นี่ครับ รสชาติโอเคครับ เดี๋ยวแพนกล้องกันเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งต้น ต้นมันใหญ่นะครับ ถ้าปลูก9 เดือนครับจะกระล่องเก็บหมากเบิ่ง มีกิมจูครับ มีหงเป่าสือ แต่หงเป่าสือนี่สิต้นใหญ่กว่าหมู่ครับ ต้นใหญ่กว่าหมู่ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพา ไปซิม แล้วก็ปลูกหวานเป็นยังไงครับ นี่สำหรับหงเป่าสือแต่ว่าแซ่บครับการันตีความแซ่บนะครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ดอกดก
ลูกครับ แต่ก็สิบ่เอาหลายหรอกครับเด้อ พี่น้อง หน่วยกำลังงามห่อ